สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเก็บฝักของมาตูกาน่านะคะ มาตูกาน่าหรือว่ามาตูคาน่าแคคตัสนะคะ ก็ วิธีการเก็บฝักก็ เราก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือ เราก็อาศัยดูว่าฝักเขาแตกหรือยังนะคะ เขาปลีออกหรือยังนะคะ เราก็ต้อง รอก่อนให้เขาปลีเราถึงจะเก็บเนาะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไปเก็บเขาโดยที่เขายังไม่แก่เนี่ย ก็ เมล็ดเขาจะอ่อนเกินไปทำให้เราเพาะไม่ขึ้นนะคะ วันนี้มี2ฝักด้วยกันนะคะ ฝักนี้ก็ปลีแล้วเหมือนกันนะคะ สามารถเก็บได้แล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการทำเป็นสวนนะคะ เราก็ เขียนแท็กวันที่ที่เราผสมเอานะคะ แล้วเราก็นับวันเอานะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่า ยังไม่ชำนาญนะคะ แนะนำว่าให้รอฝักของเขาปลีก่อนนะคะ ดูซิเขาร่วงเต็มเลยนะคะ เราก็เก็บขึ้นมานะคะ เมล็ดของเขาลักษณะเมล็ดของเขาจะคล้ายๆกับ แอสโตรนะคะ เหมือนแอสโตรเลยเพียงแต่ว่า เมล็ดจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ เห็นไหม เมล็ดของเขาจะเล็กกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะคะ หล่นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยว เก็บก่อน เดี๋ยวเราใช้ฟอเซปหนีบเอานะคะ ที่จริงวิธีการสังเกตว่าฝักของเขาสุกหรือยัง โอ้โห กระเด็นเลย วิธีการสังเกตว่าฝักของเขาเนี่ยแก่หรือยังเนี่ยก็มีวิธีสังเกตอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ ฝักของเขาจะสีอ่อน อ่อนนุ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติฝักของเขาจะสีเขียวเข้มนะคะ แต่ว่าถ้าเขาแก่แล้วเนี่ยสีเขาก็จะออกเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ยิ่งแก่ยิ่งออกเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนออกเหลืองๆนะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราค่อยๆบีบตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราบีบแล้วเขาเริ่มนิ่มแสดงว่าเขาแก่แล้วนะคะ เก็บ โอ้หล่นอีกแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ฝั่งนี้เนี่ยเรามาเก็บช้านะคะ ทำให้เขาปลีออก เยอะนะคะ ทำให้เขากระเด็นนะคะ ฝั่งนี้ก็ปลีนิดเดียวไม่เป็นไร เราค่อยๆบิดเนาะ ค่อยๆบิดขั้วของเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างเมล็ดกันเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะเม็ดของเขานะคะ เยอะเลยนะคะ ฝักนี้นะคะ สำหรับ มาตูคาน่าแคคตัสนะคะ ถ้าเขายิ่งต้นใหญ่ฝักยิ่งใหญ่เนี่ย เมล็ดของเขาจะยิ่งเยอะนะคะ สำหรับฝักของ มาตูคาน่าเนี่ย เนื้อของเขาจะไม่มี คือจะมีเนื้อน้อยนะคะ เนื้อของเขาจะไม่เยอะเนาะ เหมือนอย่างพวกยิมโนกับพวกโลบิเวียนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆเขี่ยเขาลง ที่ล้างนะคะ นี่ฝักเดียวนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ น่าจะ200เมล็ดกว่าๆนะคะ แล้วก็อีกฝักหนึ่งก็คือฝักนี้นะคะ เดี๋ยวเราแกะฝักนี้ก่อน ฝักนี้เขายังไม่สุกงอมเท่าไหร่ เขาก็จะมีเนื้อแบบนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ เมื่อฝักของเขาเล็กกว่าฝักเมื่อกี้นะคะ เมล็ดข้างในของเขาก็จะน้อยกว่าเนาะ ถ้าต้นของเขายิ่งโตฝักก็จะยิ่งใหญ่แล้วก็เมล็ดก็จะยิ่งเยอะนะคะ เมื่อเราเก็บเขาแกะเขาออกจากฝักเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการล้างนะคะ เราก็เอาเขาไปตากนะคะ ตากไว้อย่างน้อย1วันนะคะ อย่างน้อย1วันให้เมล็ดเขาแห้งนะคะ แล้วเราก็ พักเขาไว้สักอย่างน้อย2อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะคะ หรือว่าจะพักเดือน2เดือนก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่จะ ตากแล้วก็เพาะเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า เขาจะงอกช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเมล็ดเก็บใหม่เนาะ บางทีก็งอกไว แต่ว่า บางทีก็งอกช้า เพราะว่าเมล็ดปกติแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการพักตัวก่อน แล้วก็เขาถึงจะงอกนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้พัก2อาทิตย์ แล้วก็ค่อยเอามาเพาะอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับคลิป วิธีการเก็บเมล็ดมาตูกาน่าแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะ เดี๋ยววันไหนที่เพาะเมล็ดมาตูกาน่าก็จะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ เห็นไหมเมล็ดของเขาจะเหมือนแอสโตรนะคะ แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่าแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตรได้เพาะเมล็ด มุมเกษตรก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อัปเดตการเจริญเติบโตของเขาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ